สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาค่ะทุกคนกินข้าวแลงด้วยกันเด้อ ลาบกุ้งไหม อันนี้ก็แจ่วกบ มาค่ะ มาค่ะ แซ่บหลาย แซ่บหลาย หมากแตง แล้วก็ต้มหน่อไม้ หน่อไม้ไล่ มาเด้อ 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 ข้าวแลง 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 ข้าวเที่ยง แซ่บดีว่ะ ลาบกุ้ง น้องแหม่มไปซื้อกุ้งมา ย่าพาบ่า ผู้ใดเป็นคนลาบ ย่าพา
มันก็ย่าพานี่ล่ะ
บ่ ย่าพาบ่เป็นคนลาบ เออ อันผู้เพิ่นไปซื้อมานั่น เพิ่นได้กินแล้วบ่
บ่
เอา มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ หลังจากล้างเห็ดนึ่ง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนึ่งเห็ด นี่ค่ะ มาดูนะคะ นึ่งเห็ดนะคะ นึ่งเห็ด นี่ เบิ่งแม่ ใส่ถ่านก็มี ใส่ถุงก็มี พ่อแม่พี่น้อง พอนะ ใส่ถุงทั้งหมดหกถุง อันนี้คือนึ่งใส่ถุงเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่ทันได้มัดปาก เดี๋ยวให้เพิ่นสุกซะก่อน นี่ก็เริ่มสุกแล้วล่ะ นี่ในถาดนี่ก็นี่พ่อแม่พี่น้อง ถาดด้านล่างนะคะ ถ้าเอาใส่ถุงก็สิได้อยู่ประมาณสามถุงเด้อค่ะเด้อ ป้าอรบรรจุใส่ถุงหกถุง หกถุงบ่เต็ม ใส่ถาดต่างหาก ยุบแล้ว ยุบแล้ว เริ่มสุกแล้ว เริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวก็ถ้าสุกแล้วก็สิเอายางมัดปาก แล้วก็รอให้มันเย็นก่อนเนาะ ค่อยเอายางมัดปาก แล้วก็ใส่ฟรีซไว้พ่อแม่พี่น้อง เก็บไว้กินโดนเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เนี่ย นึ่งเห็ด นึ่งเห็ด เห็ดปวก ตัวนี้คือยังบ่ทันได้ฮ้อนเนาะ เอา ปิดฝาไว้ก่อนพ่อแม่พี่น้อง ก็หลังจากทำความสะอาด แล้วก็นึ่งเห็ด แล้วก็กินข้าวแลง ก็อาบน้ำนอนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เสร็จสิ้นภารกิจของมื้อนี้ เก็บไว้กินนานนะคะพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดไปถ่าคนมาจากกรุงเทพฯ ป้าอรก็ขอบคุณนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวมากินข้าวแลงต่อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งย่าภาเพิ่นบ่จักหลับบ่จักนอนเนาะยายเนาะ ได้จักหน่วยมื้อนี้สานนั่น
ไม่ได้ยังนอน
เอา
ได้ยังมื้อนี้นอน
มื้อนี้นอนพักผ่อนเบิดมื้อบ่
เบิดมื้อ
โอ้ย ฮู้จักจั่งซี้ก็บอกให้ไปเอาเห็ดนำดอก ฮู้จักเปิดไว้ในเด้อโทรศัพท์นั่น มาเจอเห็ดหมู่ใหญ่ๆ เดี๋ยวสิโทรบอกให้ไปเก็บ เฮาก็สิไปเฮ็ดเวียกของเฮา นาก็ดำบ่แล้วจักเทื่อหวา เออ มันสิออกอันหมากอันแน่อันนาแล้ว กล้าก็ได้ เอา แล้วแต่สิเป็นไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นั่นน่ะ ย่าภากะสานติบข้าว เดี๋ยวมื้อลุน เดี๋ยวถ้าเจอเห็ดหมู่ใหญ่ๆ คือจั่งมื้อนี้ สิโทรสายด่วนมาหาย่าภา ให้ย่าภาไปซอยเก็บ มื้อนี้ใช้เวลาโดนมากเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เก็บยังบ่เบิดเด้อ ป้าอรก็บ่อยากคุย ป้าอรเก็บเอาแค่สองถุงก็พอ ว่าซั่นว่า คันแม่นซั่นก็บ่ได้เฮ็ดเวียกอิหยังเลย นาก็บ่ได้ลงดำเลย มื้อนี้ก็หลังจากที่ไปเก็บเห็ดมาก็ไปโตนลงไฮ่นาก็เบิดห้ามัดพ่อแม่พี่น้อง ข้าวกขอเตี้ยเบิดห้ามัด ก็ได้กว้างเติบพ่อแม่พี่น้อง ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวป้าอรขออนุญาตกินข้าวต่อก่อน